พามาดูรถเกี่ยวครับวันนี้ พามาดูรถเกี่ยวครับนี่ครับรื้อแล้วครับ วันนี้มาลงกลึงครับ นี่ครับรื้อรถเกี่ยว ไวไฟครับนี่ครับ รื้อลงหมดแล้วครับทำใหม่ครับ ใครสนใจเข้ามาเลยครับ นี่ครับรื้อยันเครื่องครับนู่น นู่นครับชำแหละเลย นี่ครับ นี่ พามารื้อรถเกี่ยวครับวันนี้ พามาดูเขารื้อรถเกี่ยวครับ แต่ตอนนี้เลิกงานแล้วครับ นี่ครับ รื้อรถเกี่ยวรถเกี่ยว รื้อออกหมดเลยครับ สร้างใหม่ครับ รื้อของเก่าออกแล้วทำใหม่ครับ ของเก่าไม่สวยครับ รื้อทำใหม่หมดเลยครับ นี่ รื้อยันคอ นี่ครับตู้นวดก็ เสร็จแล้วครับ